สวยๆ ครับ ฮึบ อ้าว ได้อีกแล้ว ขึ้นถืกกบครับ สักถืกปลา โอ้ มัน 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 ใส่สวยครับ นี่ ของใหญ่อีกแล้ว โอ้ ของใหญ่พี่น้อง โอ้ย ใส่สวยพี่น้อง ฮึบ นี่ สวัสดีครับผม FC บ่าวระทุกคนครับ บ่ได้ลงคลิปโดนแล้วครับพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง พาพี่น้องมายามเบ็ด หรือว่ามาใส่เบ็ดไปนำโตครับ สายพีอีครับ เต็มสูบ เบ็ดเบอร์ 14 ครับ เหยื่อครับผม เหยื่อแมงจีซอนพี่น้อง ให้เบิ่งสภาพอากาศหนองครับ บรรยากาศหนองครับพี่น้อง เริ่มค่ำแล้ว บ่ได้ใส่จักเทื่อครับ มีโอกาสก็เลยลองมาใส่ลองเบิ่ง อ่ะ เดี๋ยวจะฟ้าวใส่พี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นไปเชียร์กันตอนเฮาไปยามดีกว่าเนาะครับเนาะ ไปเลยครับผม ไปพี่น้องครับผม ได้เวลาไปยามเบ็ดแล้วครับ เบิ่งหลังแรกครับผม โอ้ ยังพี่น้องนี่ โอ้ พี่น้อง พี่น้องครับผม นี่ โอ้ เห็นบ่บาดนี้ ขออนุญาตครับผม มันก็ดึงแก โอ้ ตัวปลา อยู่เห็นบ่เนาะ เอาละครับ หลังแรกก็คือแล้วครับพี่น้อง โอ้ ปลาอยู่ไสเนาะ โอ้ ถืกกบพี่น้อง กบ <laughs> กบใหญ่ครับ กบใหญ่กว่าหาย ถืกกบพี่น้อง เอ้ย วันปลาใหญ่ โอ้โห พี่น้อง เอ้ย สุดยอดแล้วครับผม โอ้ย ใส่เบ็ดปลาได้กบ ผมก็นึกว่าปลาใหญ่ ถืกหม่องใดล่ะพี่น้อง โอ้ เพิ่นมากินแมงซ้อนครับ นี่ เสียงปลาสวบอยู่ครับ เก็บก่อนละครับ กบปลาเอาเบิดแล้วครับพี่น้อง ขอแต่ถูกครับ โอ้ย รอบแรกก็หมานแล้ว ใส่กระชังนี้ครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย มาใส่เบ็ดได้กบ <laughs> เอาละครับ หลังแรกแหกมัน ใส่เหยื่อไว้คือเก่าครับ ไปยามต่อกัน ไปพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับ มีตัวใหญ่กินครับผมเดี๋ยวนี้ เอาละ ไป ยามต่อครับผม เอ้ย ขึ้นยากลงยากนะครับ โอ้ พี่น้อง คันเบ็ดเป็นซั่น อยู่ อยู่พี่น้อง โอ้ อยู่ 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 อยู่ครับ อยู่ครับ อยู่ อยู่ โอ้ ตัวกำลังงามเลยครับ โอ้ ของเชี่ยใหม่พี่น้อง ไปเอาวิธีใดล่ะ โอ้ ครับผม คันเบ็ดดึงอยู่แล้วครับ ปลามันโดด โอ้ย ยังเข้าไปคัน อยู่ให้วะเนาะ เอาจังไดล่ะพี่น้อง ขออนุญาตครับ ตั้งกล้องใส่ผม พี่น้อง ฮึบ โอ้ย กบก็จะโดดหนีบ่กบ นี่พี่น้อง อุ้ย บิ๊กๆ ครับ เอามา กบก็สิแล่นหนีบ่กบ อยากปลดปลาครับ ปลดปลาครับพี่น้อง โอ้ คืออยู่เลิกแท้ ครับ ขากล้องบ่ได้เอามา ใส่ขาหนีบเอาครับผม เกือบหลุดครับ กินน้อยเดียว โอ้ย ใส่ยัง ใส่ใหญ่ครับ กบที่ออกกบแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ สองแต้มครับ ปลากับกบครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับ อื้อหือ มัดครับ ขออนุญาตใส่เหยื่อด้วยครับพี่น้อง โอ้ย ตัวนี้ร้อนครับผม โอ้ มีตัวครับนี่ มีตัวแน่นอนครับ เปลี่ยนเหยื่อพี่น้อง ขาคนไปขาตั้งกล้องครับ พอดีเลย นี่ครับผม ไป ไปลุ้นกันต่อครับ เอาแล้วพี่น้อง เอาอีกแล้วครับ โอ้ ปลาค่อน้อยครับ อุ้ย แจ๋วๆ ใส่สวยครับ ขออนุญาตครับ ตัวบ่ใหญ่ครับ แต่ก็สวยครับ เก็บทุกแต้มครับ โอ้ พี่น้อง สายถุงขาด <laughs> ครับผม สายถุงขาด โทรศัพท์ตกน้ำครับผม เศร้าท่านครับ นี่พี่น้อง ขึ้นมาเย็บใหม่ครับ โอ้ย เกือบซวยครับ กบก็สิออกเพราะกบ ปลาก็สิหลุดเพราะปลา โอ้ย เอาครับ ซ่อมไปก่อนแล้วครับผม ก็เลยถือแบบถุงยางมาเลยครับ เดี๋ยวสิกลับเมือเอาถุงใหม่ครับ จึงสิมายามอีกพี่น้อง ตัวนี้ซ่อมก่อนครับ ไปเจอกันอีกรอบสองครับผม ขออนุญาตซ่อมครับผม สวัสดีตอนเช้าครับผม มาลุ้นมายามเบ็ดนำกันครับ โอ้ อากาศเย็นพี่น้อง มื้อนี้หมอกลงแฮง ไป ไปลุยเลยครับผม โอ้ กบยังมีอยู่ครับ เหยื่อบ่หล่อนพี่น้อง ตาย เหยี่ยวตายครับ ปลายังสวบอยู่ป่าครับ อากาศเย็นแฮงครับมื้อนี้ สุดยอดเลยครับ หมอกลงหนาตึ๊บเลย ปลายังดิ้นอยู่ หมานบ่น้อพี่น้อง เสียงหยังน้อง เอาแล้ว ข้างหน้ามีเสียงปลาดิ้นครับ อุ้ย คันเบ็ดจมเลยพี่น้อง เสียงถืกปลาถืกเบ็ดแน่นอน นี่ครับ คันจมเลยพี่น้อง โอ้ อยู่ไหนวะเนาะ โอ้ อยู่ไหนวะเนาะ อ๋อ หญ้าหลายครับ เสียวหลุด โอ้ ย่านบ่อยู่ อยู่ไหนวะพี่น้อง โอ้ ก็ลงไปเลิกแท้ เงียบ โอ้ หลุดพี่น้อง โอ้ย บ่อยู่ครับ คันเบ็ดหลังเปียกๆ ครับ คันนี้ถืกกบคืนพี่น้อง อีกบ่ โอ้ โดนแล้วพี่น้อง ขึ้นถืกกบครับ สักถืกปลา โอ้ มัน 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 ใส่สวยครับ นี่ สุดยอดครับ สุดยอด อะไรครับผม นี่ใส่สวยครับ เหยื่อเด็ดครับ มันนะพี่น้อง แล้วแต้มแรก หลังนี้ถืกกบขึ้นครับผม โอ้ พี่น้อง เอาอีกแล้วครับ คันจม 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 โอ้ย อยู่ไหบ่น้อ โอ้ย ย่านบ่อยู่อยู่ครับแม่ โอ้ หญ้าหลาย โอ้ย หลุดอีกแล้วครับ เสียดาย สองหลังแล้วมื้อนี้ ไปลุ้นใหม่ครับ หลังต่อไปโลด ช็อตเด็ดอีกแล้วครับผม พี่น้อง โอ้ย ขึ้นยากลงยากลำบาก แต่คุ้มค่าในการเสาะหาครับผม ใส่ละตัวปลา โอ้ ใส่สวย ใส่สวย โอ้ย ของใหญ่อีกแล้ว โอ้ ของใหญ่พี่น้อง โอ้ย ใส่สวยพี่น้อง ฮึบ นี่ คุ้มค่าครับ โอ้ สุดยอดครับพี่น้อง แต้มสามมาแล้วครับ ที่เด็ดครับสูตรนี้ สูตรแมงจีซอนครับ อันนี้ใส่ใกล้กันครับ บ่ถืก สุดยอด พาดกระเทิงกระสอบแล้วครับ โอ้ย ไหวพี่น้อง ขึ้นท่าลงท่านี่เมื่อยแฮง โอ้ ใส่ปลาครับ ใส่สวย ใส่สวยพี่น้อง เรียบร้อย สามครับ แต้ม ยอด ไปลุ้นไปเชียร์ครับ อีกประมาณ 10 กว่าหลังพี่น้อง ไปลุยต่อครับ ตะเว็นแจ้งแล้วครับ โอ้ เอาแล้วครับพี่น้อง โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วครับ โอ้ย ไซส์สวยพี่น้อง ไซส์สวยครับ ฮึบ อ้าว ได้อีกแล้ว นี่พี่น้อง มาตรฐาน ไซส์สวย ครับ เช้านี้ครับ ไซส์มาตรฐานครับ นี่พี่น้อง ตายตัวหนึ่งครับ ปลาโตงามครับ สี่โตครับ นี่ประมาณโลกว่า เกือบโลครึ่งนะครับผม กับมื้อคืนนี้ก็มีกบ มีปลา ตามในคลิปนะครับผม เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิมีหม่องหมายใหม่ครับผม เพราะว่าผมได้เหยื่อมันเหลือนะครับเนาะ เหยื่อเหลือ เหลือประมาณเกือบ 100 ครับผม ผมก็สิไปลงหมายใหม่พี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดติดตามนะครับผม บ่าวหล้าครับ ช่องน้อยๆ ครับผม อยู่หากินแบบอีสานบ้านเฮาครับ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับผม